บริษัท กลุ่มสมอทอง จำกัด มหาชน และบริษัทย่อย ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง และธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซชีวภาพ เพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยธุรกิจหลักของกลุ่มบริษัท สามารถจำแนกได้สองกลุ่มคือ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง และธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซชีวภาพ ผ่านการนำผลิตภัณฑ์พลอยได้ จากกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มดิบมาหมักในบ่อด้วยจุลินทรีย์ เพื่อให้ได้ก๊าซชีวภาพหรือไบโอก๊าซ และนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในกิจการ และจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีครับ ผมกิติพงษ์พวงมาลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทกลุ่มสมอทอง จำกัดมหาชน สมอทองเดิม ใช้คำว่า เอส เอ็ม ที ย่อมาจาก สมอทองนะครับ เอส เอ็ม แล้วก็ T สมอทองก่อตั้งในปี สี่หก โดยคุณหนุ่มคุณเสกศักดิ์ แล้วก็ช่วงนั้นคุณหนุ่มเนี่ยทำลานเท นะครับ การทำลานเทของเขาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะต่อยอดไปทำโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม แล้วก็มีสวนปาล์มของครอบครัวด้วย ส่วนผมก็เป็นผู้รับเหมา สร้างโรงงานให้กับคนอื่นนะครับ สร้างซ่อมขยายต่อเติมแล้วก็ขายอะไหล่นะครับ คุณหนุ่มก็เป็นเสมือนลูกค้านะครับ ก็ไปมาหาสู่กันทำความรู้จักกัน เพราะว่าเขาคุณหนุ่มเนี่ยอยากจะสร้างโรงงานปาล์มนะครับ มีที่ดินแล้วแล้วก็อยากจะสร้าง แล้วก็คุยกันทำความรู้จักกันอยู่หลายปีนะครับ ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด ถ้าเมื่อไหร่ที่ขับรถผ่านมาทางท่าชนะก็จะต้องแวะมาคุณหนุ่มทานข้าวกันหน่อย ก็ผ่านไปหลายปีแกก็ยังไม่สร้างสักที วันหนึ่งก็แวะทานข้าวกันเหมือนเคยที่เคยผ่านมาที่นี่นะครับ ก็ถามว่าคุณหนุ่ม ปีนี้จะสร้างได้หรือยัง แกก็ยังอ้ำอึ้งอยู่ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม ผมหุ้นด้วย เราไปด้วยกัน ก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นการกำเนิดกลุ่มสมอทองขึ้นมาในวันแรกนะครับ จากโต๊ะกินข้าวในวันนั้น หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ลุกหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ วันรุ่งขึ้นแกก็ไปหาผมกับคุณพ่อที่กระบี่ แล้วก็เริ่มวางแผนกันเลยในวันรุ่งขึ้น ว่าจะทำยังไงกันต่อไป เรื่องการปรับที่การขออนุญาตต่างๆ การยื่นธนาคาร เราก็เริ่มลุยกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของสมอทองนะครับ ตอนนั้นปี หกสิบ เปลี่ยนจาก เอส เอ็ม ที สมอทอง เปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม จี สมอทองกรุ๊ป เพราะว่ามี บริษัทหลายบริษัทมาร่วม ก็เลยกลายเปลี่ยนเป็นกลุ่ม สักพักหนึ่งก็กลายมาเป็น SMO หลังจากเรา ได้จับมือกันในโต๊ะทานข้าววันนั้นก็วางแผนเลยครับว่าเราจะทำงานต่อไปยังไงนะครับทีมก่อสร้างก็คือทางคุณพ่อคุณสวัยนะครับก็เริ่มวางผังเริ่มออกแบบหน้างานจากแบบเดิมที่เราเคยออกแบบไว้ให้นะครับแล้วก็ไปเซอร์เวย์หน้างานกันก็ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่นะครับส่วนผมคุณหนุ่มก็เริ่มคุยกันว่าจะต้องบริหารงานยังไงทำยังไงนะครับคุณหนุ่มมีความชำนาญในเรื่องการซื้อปาล์มเราเองเรามีความถนัดในเรื่องการสร้างโรงงานฉะนั้นปาร์ตี้หนึ่งก็คือการบริหารจัดการภายในโรงงานก็ชักชวนโทรศัพท์ชักชวนคุณศักดาเข้ามาเริ่มต้นในช่วงแรกนะครับว่าเราจะต้องให้คนนี้แหละมาช่วยเริ่มต้นในการรันกิจการโรงงานของเราให้เดินหน้าต่อไปได้ส่วนทางคุณอาเธอร์ลัม ก็ส่งคุณโจสันเข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยในการที่จะดำเนินงานทุกอย่างให้มันราบรื่นเดินหน้าต่อไปได้นะครับทุกฝ่ายต่างทำงานที่ตัวเองถนัดก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบ่งงานกันทำในช่วงแรกครับ การ ดำเนินธุรกิจในช่วงแรกเราสร้างโรงงานประมาณนะครับไม่ถึงปีเราสร้างโรงงานเสร็จวันแรกที่เราซื้อปาล์ม อุปสรรคแรกมาเลยครับรับโทรศัพท์เลย คุณซื้อปาล์มของผมไปได้ยังไงนี่คืออุปสรรคแรก ฉะนั้นปาล์มที่เกษตรกรอยู่ในสวนอยู่ในลานเทของเจ้าของลานเทมันมักจะมีเจ้าของเก่าอยู่การรับสายครั้งแรกเป็นการที่เราไปแย่งปาล์มเข้ามานี่คือปัญหาแรกที่เราเจอแต่ เราก็ผ่านทุกอย่างมาได้นะครับต้องแบ่งๆกันทำช่วงนั้นเงินทุนเรา น้อยมากแบงค์ให้กู้มาน้อยเขาก็ยังไม่มั่นใจเราเขาก็ให้เงินทุนมาน้อยต้องหมุนเวียนกันเป็นวันต่อวัน เอารถน้ำมันมาจอดรอตั้งแต่การผลิตน้ำมันหยดแรกเลยเพราะว่าถ้าไม่ผลิตวันนี้ขายวันนี้เงินหมุนเวียนในการซื้อปาล์มวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็จะไม่เพียงพอฉะนั้นอุปสรรคมีทุกด้านไปพบลูกค้าลูกค้าก็ยังไม่มั่นใจว่าน้ำมันเรามีคุณภาพ ดีไหมตกปากรับคำซื้อกันแล้วมีน้ำมันส่งให้เขาหรือเปล่าอุปสรรคทั้งนั้นเลยครับทำงานไปสักระยะเราก็มีจุดยืนของเราในเรื่องของคำมั่นสัญญาความซื่อสัตย์มีการพัฒนาองค์กรอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้เราผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ การคิดใหญ่ไม่คิดเล็กและเราให้ความสำคัญกับระบบหลังบ้านที่ดีระบบบัญชีระบบการเงินระบบความเสี่ยง การควบคุมต้นทุนการพัฒนาองค์กรและการทำงานร่วมกันกับชุมชนการดูแลชุมชนการดูแลสิ่งแวดล้อมเมื่อโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้แข็งแรงการเติบโตในระยะยาวก็จะเป็นไปอย่างมั่นคง ครับ วัฒนธรรมองค์กรของกลุ่มสมอทอง เราใช้คำว่า Bingo B I N G O นะครับ B ก็คือ better ก็คือการทำให้ดีกว่าเดิม ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับเป็นการทำพรุ่งนี้ยังทำได้ดีกว่าเดิมอีก Intelligent ก็คือการทำด้วยความฉลาด คิดด้วยความฉลาด พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาของแต่ละคนแต่ละแผนก Natural Friendly ก็คือการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกครั้งที่การคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ คิดโครงการใหม่ๆ หรือมีการพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ เราให้นึกถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอนะครับ Good Governance ก็หมายถึงการมีธรรมาภิบาลที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างทำถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ปลูกฝังไว้กับตัวพนักงาน Open Mind ก็คือการเปิดกว้าง การยอมรับสิ่งใหม่ ยอมรับความคิดเห็นคนอื่น ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าวันนี้ จริงๆการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่เป้าหมายทางธุรกิจ แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมขององค์กร ให้เห็นความพร้อมถึงสมอทอง ว่ามีความโปร่งใส มีการบริหารจัดการที่ดี มีการควบคุมภายในที่ดี มีการวางระบบการบริหารจัดการต่างๆอย่างดีนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูล มีธรรมาภิบาลที่เข้มแข็ง เราใช้เวลาหลายปีในการปรับโครงสร้างในการปรับเปลี่ยน เราใช้เวลานานมากในการที่จะวางระบบการควบคุมภายในให้โรงงานหลายๆโรงงาน หรือว่าหลายๆนิติบุคคลมารวมกันเป็นหนึ่งนิติเข้ามาแล้วสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ให้พร้อมสำหรับการเปิดเผยต่อสาธารณชน การเปิดเผยต่อ stakeholder การเปิดเผยต่อผู้ถือหุ้นว่าเรามีความมั่นคงและก็ยั่งยืนขนาดไหนครับ สมอทองเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง เป็นธุรกิจที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างเกษตรกรกับโรงกลั่น ฉะนั้นความภาคภูมิใจของเราเนี่ยเรามองว่าคนที่อยู่ตรงกลางเป็นคนที่ส่งต่อความยั่งยืน โดยการรับวัตถุดิบจากเกษตรกรไปส่งให้กับปลายทางก็คือโรงกลั่นทั้งด้านพลังงาน ด้านบริโภค และเรายังสร้างความสมดุลให้กับธุรกิจด้วยการส่งออก เราสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างมั่นคง เราสร้างประโยชน์ให้กับพนักงานและครอบครัว เราสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้น เราสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรม ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีธรรมาภิบาล และความยั่งยืน เพื่อให้บริษัทเป็นองค์กรที่น่าภาคภูมิใจสำหรับพนักงาน และเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เราขอให้คำมั่นว่าจะดำเนินธุรกิจโดยยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นองค์กรที่สร้างคุณค่าให้แก่สังคมอย่างแท้จริง